สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผ่านพ้นเป็นที่เรียบร้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับ ถ้าใคร ที่ เรียกว่าทำตัวไม่เข้าด้วยกับบรรดา ม็อบนะครับ หรือว่าไม่เอาด้วยกับ คณะก้าวหน้า หรือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ ก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นสลิ่ม ล่าสุดครับ มีดาราคนหนึ่งก็ถูกตราหน้าว่าเป็นดาราสลิ่ม นั่นก็คือคุณโออนุชิต สพันพงศ์นะครับ หลังจากที่เจ้าตัวเคยโพสต์สนับสนุนมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จนโดนด่าเนี่ยครับว่าเป็นสลิ่ม และมีชื่อติดแฮชแท็ก ขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล่าสุดครับ คุณโออนุชิตก็โพสต์ทวิตเตอร์อีกครั้งหนึ่ง บอกว่าดีใจที่ได้รางวัลดาราสลิ่มในปีที่แล้ว พร้อมกับบอกว่าปีนี้เอาใหม่ โดยทวิตเตอร์ของคุณโออนุชิตเนี่ยบอกว่า ดูเหมือนว่าโอจะได้รางวัลดาราสลิ่ม of the Year สองพันยี่สิบ เย่ ดีใจมากๆเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่หนึ่งถึงสองครั้งของโอในปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้เอาใหม่ ฮ่าฮ่า นะครับ นี่เป็นสิ่งที่ คุณโออนุชิตได้โพสต์เอาไว้ คุณโออนุชิตนั้นเป็นดารา ที่เรียกว่ามากด้วยฝีมือ นะครับ มีผลงานมากมายเลยทีเดียว และที่ผ่านมานั้นก็ออกมาแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ไม่สนับสนุนบรรดาคนที่ต้องการล้มล้างสถาบัน หรือว่าเปลี่ยนแปลงปฏิรูปสถาบัน อย่างที่บรรดากลุ่มม็อบเขาอ้างกันเนี่ยนะครับว่าจะ ดำเนินการในการปฏิรูปสถาบัน ไม่ได้ต้องการที่จะล้มล้าง แต่ว่าคุณโอนั้นแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนนะครับ เป็นดาราคนหนึ่งที่แสดงความชัดเจนในเรื่องนี้ว่าไม่เห็นด้วย แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้มีการใช้กฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับผู้ที่ล่วงละเมิดสถาบันอย่างจริงจังนะครับ จนนี่แหละครับเป็นที่มาที่ไปของ ดาราสลิ่ม ประจำปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ไม่ได้หวั่นไหวแต่อย่างใด แม้ว่าที่ผ่านมานั้นจะถูกบรรดาคนที่อยู่บน ทวิตเตอร์ เนี่ยนะครับ ที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเขา เรียกว่าจะเป็นเรื่องของทัวร์ลงก็ว่าได้นะครับ แต่คุณโอนั้นก็ไม่หวั่นไหวกับจุดยืนกับ สิ่งที่ตัวเองกระทำแล้วก็บอกว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเอาใหม่ตัวเองนั้นยอมที่จะเป็นดาราสลิ่มนะครับเพราะว่านี่คือจุดยืนที่ถูกต้องมีความเชื่อมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ขอให้กำลังใจกับคุณโออนุชิตนะครับขอแฟนๆรายการช่อง YouTube THa internews ช่วยกันส่งกำลังใจให้คุณโออนุชิตนะครับเพื่อที่จะช่วยกันปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ของคนไทยให้คงอยู่ประเทศไทยต่อไปอย่างยาวนานครับ